วันนี้ฝึกงานวันแรกสู้ๆนะครับ
ลิน แกต้องทำให้ได้นะ
มาวันแรกก็สายไปเลยตั้ง 10 นาทีเนี่ยกอดคอกัน
นี่คืออาคารแผนกออกแบบของพวกเรานะจ๊ะเด็กๆ พี่ชื่อแก้วมณี เป็นหัวหน้าแผนกออกแบบที่นี่จ้ะ
ผมชื่อสลินนะครับ
พิมพ์ค่ะ
โยธาครับผม
แซมครับ
เด็กฝึกงานที่ท่านประธานอยากพบมาถึงแล้วครับ
พี่ซันครับ
รอนานไหมครับคุณลิน
ถ้าพี่ซันไม่รังเกียจอะครับ นอนคืนนี้ที่นี่กับลินก็ได้นะครับ
อยากนอนมองลินแบบนี้ไปเรื่อย
ท่านประธาน
คุณซันกลับมาจากเมืองนอกแล้วเหรอครับ
พี่ซันบอกว่าพี่ซันเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหมครับ
ผมขอคุยกับคุณสลินเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ
ท่านประธานเรียกมีอะไรเหรอครับ
ลินให้โอกาสพี่แก้ตัวนะ เราลองมาทำความรู้จักกันใหม่ก็ได้นะ
คือลินเป็นเด็กฝึกงานบริษัทของพี่ซัน พี่ซันเป็นประธานบริษัท ถ้าพนักงานรู้เข้าลินว่าพี่ซันน่าจะมีปัญหาแน่ๆ ความสัมพันธ์ของเราอ่ะ ต้องเก็บเป็นความลับก่อนนะครับ
โอเคครับ เหนื่อยแย่เลยใช่ไหม เดี๋ยวพี่ไปส่งที่คอนโด โอเคไหม
ลิน พิมพ์มาแล้วลิน
วันนั้นกูเห็นคนในห้องมึงจริงๆนะเว้ย
พอดีว่าห้องมันรกนิดนึงนะพี่ซัน
พี่จะเป็นพ่อบ้านให้ลินเอง
มันไม่ใช่หน้าที่พี่ซันอะ
พี่บอกลินแล้วไงว่าจะดูแลลินเอง
พิมพ์ลองร่างออกแบบจิวเวลรี่แล้ว พี่ปริมช่วยดูให้พิมพ์ได้ไหมคะ
เธอกลับไปเถอะ ไม่ ยังไงวันนี้พิมพ์ก็จะช่วยงานพี่ปริมให้ได้
รู้สึกดีนะที่อย่างน้อยก็มีมึงเป็นคนธรรมดาธรรมดา ที่อยู่เคียงข้างกูอะ
เราจูบกันไหม
พี่ชานเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เห็น นี่พวกเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
Congratulations นะคะน้องลิน
พี่คิดว่าลินคือคนที่ใช่สำหรับพี่ พี่ทนรอต่อไปไม่ไหวอีกแล้วนะ ขอบคุณลินนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของพี่
ขอบคุณพี่ซันเช่นกันครับ ที่เข้ามาในชีวิตของลิน